ทางจังหวัดตราดมีการจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในงานรัฐพิธีวันที่รำลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ นายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราดเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามกุฏพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในงานวันรัฐพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จากนั้นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำจิตอาสาพระราชทานนำการร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกิจกรรมเก็บขยะจากทะเลปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบศาลาหัวโคกหมู่ที่สี่ตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งทางจังหวัดตราดโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราดร่วมกับอำเภอเมืองตราดและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรงจัดขึ้นโดยมีจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดเก็บขยะริมถนนสายประชาภักดีห้าหมู่ที่สี่ตำบลหนองคันทรงบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองคันทรงและศาลาหัวโคกครับ ขณะที่จังหวัดสมุทรปราการโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนายสุภมิตรชินศรีนำคณะผู้แทนส่วนราชการในจังหวัดประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารศูนย์พักรักษาใจเทศบาลตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆอันเป็นประโยชน์ต่อปวงชนชาวไทยอย่างอเนกอนันต์อาทิส่งแก้ไขธรรมเนียมข้าราชการเข้าเฝ้าให้สวมเสื้อเช่นประเทศทางตะวันตกส่งทำสัญญาทางพระราชมัยตรีและการต่างประเทศกับชาติตะวันตกส่งนำสยามรอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมของตะวันตกเป็นต้น จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้น้อยอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานได้ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้น้อยจนถึงวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี